สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะมากินแตงโมจ้า แตงโมยั่วๆเลยค่ะ กินเหมือนวันนอกเลยโอ้แตงโมยั่วๆจ้าเดี๋ยว จินถ่ายรูปแป๊บนะ <laughs> มากินแตงโมกันจ้าร้อนๆโอ้แตงโมจินซื้อมา ลูกละสามสิบห้าบาทเนาะจ้าเนาะ มากินแตงโมกันค่ะ กินแบบบ้านนอกเลยจะจกกินเลย ตอนเป็นเด็กน้อยจินก็กินแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ อืม หวาน ไม่ต้องนั่ง เก้าอี้หรอกพี่น้องนั่งแบบนี้เลย อืม หวานพี่น้อง อืม อืม ตอนเป็นเด็กน้อยกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ พาแล้วก็ซ่อนจกเลย ก็ถือว่าหวานนะพี่น้องหวานหวาน อืม อืม แตงโมหวานหวานจ้านั่นไง ตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะพี่น้องเขาก็จะมีแบบว่ารถมาเอาเข่ามาแลกแตงเนาะเอาเอาแตงไปแลกเข่าอ่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยอ่ะ อยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ แตงแลกเข่าเข่าแลกแตงเนาะพริกเกลือ อืม อากาศร้อนๆอ่ะชื่นใจพี่น้อง จินมากินแตงโมถ้าเป็นแฟนจินนะเป็นมนนะเขาจะกินแต่ข้างหน้ามันเขาจะบ่กินเม็ดมันนะเออเขาเขาจะบ่มากินข้างล่างมันมีเม็ดไง แตงโม ก๋วยเตี๋ยวอืม เย็นๆเลยพี่น้องฉ่ำๆเลย อืม อืม กินแบบบ้านนอกเลยจ้ะอืม ใครอยากกินแตงมาจ้ามาบางนานะคะ <laughs> แดดมันร้อนพี่น้องฝนตกอยู่เมื่อคืนแต่ว่า ตอนเช้ามามันก็แดด แดดมันร้อน จินเฮ็ดช่องใหม่อะค่ะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ากด Subscribe ให้ช่องจินนะเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆจินจินเพิ่งสร้างช่องเนาะ แฟนจินกะ มีช่องอยู่แล้วนะ เอฟ ซี บางคนก็ติดตามมาจากช่องมนเนาะค่ะเนาะชื่อช่องชีวิตคนไตในต่างแดนค่ะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องเด้อค่ะช่องจินกะจินพาแซบเนาะ อืม อืม มนแฟนจินยังเข้าประเทศบ่ได้เนาะจ้าเน็ตก็ บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีสัญญาณสินะประเทศพม่าเขาปิด ก็ตอนนี้ก็มาลงคลิปอยู่ท่าขี้เหล็กเนาะ คนใดที่แบบเขามาติดตามจินแล้วถ้ายังไม่รู้ว่าแฟนจินมีช่องชื่ออะไรชื่อชีวิตคนไตในต่างแดนนะ ไปฝากไปติดตามเลยเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อืม อร่อย อืม รัวจ้า <laughs> โคตรชื่นใจอ่ะอืม อืม สะใจเลยกินแบบ ซ่อนจกเลยค่ะ อืม ไปเกี่ยวเข่าหรือว่า ไปหน้าไปสวนไปอย่าง ฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะกินข้าวกับแตงโม แม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่มากิน ผู้เฒ่าอะเนาะอยู่บ้านนอกเฮาอะ อืม พอแล้วจ้า จังใดก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ เดี๋ยวจินสิพากินส้มตำกินทุกอย่าง แต่ว่าแบบกินสดๆเดี๋ยวจินกินบ่เป็นนะ เดี๋ยวจินจะลองแบบตำกุ้งสดดิ จินก็บ่เคยกินนะกุ้งสดอ่ะ กินแต่กุ้งสุกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>